และตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังเดินทางไปที่อำเภอธาตุพนมนะครับ ซึ่งพระธาตุพนมเป็นสิ่งแรกของที่สุดของนครพนมนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในรถของ MG นะครับเป็น MG5 ความโดดเด่นที่ได้สัมผัสรถคันนี้ตั้งแต่แวบแรกเลยนะ สิ่งที่ชอบก็คือเรื่องของการดีไซน์ทั้งภายนอกและก็ภายในของมันนี่แหละ ก็คือภายนอกของมันเนี่ยดูทันสมัย รูปทรงแบบว่าสไตล์คูเป้สายไฟหน้านี่ทำให้แบบว่ามันดูหน้าคมโฉบเฉี่ยวพร้อมระบบ LED แบบเต็มรูปแบบ กระจังหน้าดีไซน์แบบ Learning Grill ล้อแม็กอัลลอย 17 นิ้วดีไซน์ขนาด 5 ก้าน แล้วก็ภายในเนี่ยห้องโดยสารขนาดใหญ่ออกแบบให้พื้นที่เหนือศีรษะสูงโปร่ง แล้วก็นั่งสบายได้ทุกที่นั่งเลย แล้วก็มาดูพวงมาลัยเป็น multifunction หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิตอล 7 นิ้ว จอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว โอ้โห มันโคตรใหญ่มาก และที่สำคัญมีหลังคาซันรูฟโอ้โห โคตรเท่ผมชอบมากเลย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่ธาตุพนมแล้วนะครับผมแล้วก็ ที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบพระธาตุพนมกันนะครับ เราต้องจอดรถคันสวยๆไว้อยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
น่าจะได้ใช่ไหม
ได้
โอเคถ้างั้นไป ครับแล้วแต่จิตศรัทธาใช่ไหมครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพระธาตุพนม พระธาตุพนมเนี่ยเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ และก็มีความเชื่อกันว่าถ้าใครมาเคารพสักการะครบ 7 ครั้งจะถือว่าเป็นลูกพระธาตุและได้รับอานิสงส์บุญบารมี มีคนเคารพนับถือชีวิตเจริญรุ่งเรืองด้วยนะ
เข้ามาถึงลานพญาศรีสัตนคราชแล้วเราก็จะมาวัดอุณหภูมิกันก่อน ตรงนี้หรือเปล่า ปกติไม่เป็นโควิด มือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะอยู่ห่างกันไว้ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือนะครับ อยากจะบอกว่าองค์พญาศรีสัตนคราชนี่คือให้โชคให้ลาภให้ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความมั่งคั่งให้กับผู้คนที่มากราบไหว้และก็ศรัทธากันเยอะมากเลยนะครับก่อนอื่นแล้วก็มาจุดธูปกันก่อนเนาะธูปทั้งหมด 9 ดอกแล้วก็เทียน 1 ดอกนะครับเพื่อสักการะองค์พญาศรีสัตนคราชนะครับ
ยิ่งได้ขับนานยิ่งรู้สึกมั่นใจเลยนะฮะว่า MG5 เนี่ยขับสนุกด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 114 แรงม้า และก็รู้สึกมั่นใจกับความปลอดภัยของมัน กล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ 3 มิติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold และที่ชอบมากๆก็คือระบบปฏิบัติการของ MG เนี่ยสั่งงานผ่านเสียงผ่านแอปพลิเคชัน สามารถใช้งานรถได้โดยที่ไม่ต้องมีกุญแจ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดลับสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 แล้วเสียงอะไรเสียงใจเต้นหรือเปล่านี่คือเป็นทางเดินที่เราจะเข้าสู่ จุดชมวิว
ค่ะ
ของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นี้พี่ Marfroy พาน้องฝนมาถึงจุดชมวิวที่สวยที่สุดใน จังหวัดนครพนมสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 แล้วนะเห็นไหมข้างหลังครับทุกคน ด้านหลังนี้ครับก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ตอนนี้เขายังปิดอยู่นะสำหรับประชาชนทั่วไปนี่ยังไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ เป็นไงบ้างน้องฝนสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ในวันนี้สวยไหม
สวยค่ะ สวยมากๆเลย
สวยมากๆเนาะ
ใช่
ทุกคนก็คงจะได้เห็นวิวเลยนะครับที่เราได้ถ่ายมุมสูงเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นกันวันนี้น้องฝนอยากจะฝากอะไรบ้างไหมครับผม
ก็อยากจะฝากนะคะ ฝากให้ติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราอะค่ะ ก็คือ Facebook MG รวมกิจนครพนมนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะทดลองขับก็สามารถ add ไลน์ Official ของเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ข้างล่างนะคะ เป็น @MG รวมกิจ NKP ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
All New MG5 Beyond รุ่น 4 ราคา 559,000 บาท มีสีขาว ดำ บรอนซ์รุ่น D ราคา 599,000 บาท มีสีขาว ดำ บรอนซ์เทา รุ่น X ราคา 689,000 บาท มีสีขาว ดำ เทา แดง เหลือง